สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแหม่มอีกครั้งค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูแหม่มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง การใช้ some and any นะคะ some และ any มีความหมายว่าอย่างไร แล้วมีการใช้ some และ any อย่างไรนะคะ เด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ some และ any คืออะไรคะ some และ any มีความหมายว่าบ้าง หรือมีจำนวนหนึ่ง แต่ไม่ระบุจำนวนที่แน่ชัดนะคะ ซึ่งการใช้ some และ any จะใช้อย่างไร เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การใช้ some และ any นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนเรื่องคำนามหรือ nouns กันก่อนนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือสิ่งที่เป็นนามธรรมนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกัน คือคำนามที่นับได้และคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ส่วนคำนามที่นับได้ เราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือคำนามที่เป็นเอกพจน์ เช่น a box กล่องหนึ่งใบ a banana กล้วยหนึ่งผล และคำนามที่นับได้ที่อยู่ในรูปพหูพจน์ เช่น dolls ตุ๊กตาหลายตัว books หนังสือหลายเล่มนะคะ ส่วนคำนามที่นับไม่ได้ ก็คือคำนามที่ไม่สามารถนับจำนวนของสิ่งนั้นได้ อาจจะเป็นสิ่งที่เล็กเกินไป หรือเป็นของเหลว เช่น bread ขนมปัง coffee กาแฟ water น้ำ chocolate ช็อกโกแลต sugar น้ำตาล milk นม นะคะสำหรับคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ เดี๋ยวเราจะนำไปใช้ในเรื่องการใช้ some และ any ต่อไป เราจะมีวิธีการใช้ some และ any ได้อย่างไรคะสำหรับ some และ any เราจะใช้นำหน้าคำนามที่เป็นคำนามนับได้รูปพหูพจน์เสมอนะคะ และก็ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะสำหรับรูปแบบการใช้ some และ any นะคะ some เราจะใช้ในรูปแบบประโยคบอกเล่าค่ะ และประโยคคำถาม บางประโยคคำถามเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทุกประโยคคำถามนะคะ แต่คำถามนั้นจะต้องเป็นคำถามในรูปประโยคขอร้อง หรือประโยคเสนอให้นะคะ ส่วน any เราจะใช้ในรูปประโยคปฏิเสธค่ะ และประโยคคำถามทั่วๆไป ซึ่งประโยคคำถามนี้ก็ไม่ใช่ประโยคคำถามที่เป็นประโยคขอร้อง หรือประโยคที่เสนอให้นะคะ อันนี้คือรูปแบบของการใช้ some และ any ในรูปประโยคต่างๆนะคะ ต่อไปจะเป็นการใช้ some ในประโยคบอกเล่านะคะ ดูตัวอย่างของการใช้ some ในรูปประโยคบอกเล่า คุณครูจะใช้กับคำนามที่นับได้ในรูปพหูพจน์นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างภาพนี้ค่ะ คำนามที่นับได้รูปพหูพจน์ก็คือคำว่า books นะคะ หนังสือมีอยู่หลายเล่มแต่ไม่มากเกินไปค่ะ ประโยคก็คือ There are some books on the table. There are some books on the table. แปลว่า มีหนังสือจำนวนหนึ่งอยู่บนโต๊ะนะคะ เราใช้คำว่าจำนวนหนึ่งคือความหมายของคำว่า some นะคะ ไม่ได้มีเล่มเดียวแต่ก็ไม่มากเกินไปนะคะ ประโยคนี้เราสังเกตที่ are are จะบ่งบอกว่าประโยคนี้อยู่ในรูปประโยคบอกเล่าเพราะไม่มีคำว่า not นะคะ เราจึงใช้ some นะคะในประโยค ด้านหลังคำว่า some จะตามด้วยคำนามที่เป็นคำนามพหูพจน์เสมอนะคะ คือคำว่า books นะคะ ต่อไปภาพนี้ค่ะ ตุ๊กตาอยู่ในกล่องนะคะ มีอยู่ 2 ตัว ประโยคก็คือ We have some dolls in the box. We have some dolls in the box. หมายถึงพวกเรามีตุ๊กตาจำนวนหนึ่งอยู่ในกล่องนะคะ ไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ มีจำนวนหนึ่งและก็ไม่มากเกินไป เราจึงใช้ some นะคะ รูปแบบประโยคนี้สังเกตที่ have have นี้อยู่ในรูปประโยคบอกเล่าค่ะ เพราะไม่มีคำว่า not หรือ don't have นั่นเองนะคะ จึงใช้คำว่า some นำหน้าคำนามที่นับได้รูปพหูพจน์คือคำว่า dolls some dolls นะคะ ประโยคนี้จึงใช้ some ในรูปประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ some ในรูปประโยคบอกเล่าสำหรับคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ เช่นน้ำอยู่ในขวดนี้ พูดว่า I have some water in the bottle. I have some water in the bottle. หมายถึงว่า ฉันมีน้ำอยู่ในขวดบ้างเล็กน้อย มีไม่มากนะคะ มีอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าสังเกตคำว่า have นะคะ ไม่มี not จึงใช้คำว่า some ในประโยค แล้วนำหน้าคำนามที่นับไม่ได้คือ water some water นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ There is some sugar in the jar หมายถึงว่ามีน้ำตาลอยู่ในขวดโหลบ้างเล็กน้อย เห็นไหมคะ เราใช้ some ระบุว่ามีบ้างเล็กน้อย ประโยคนี้คือประโยคบอกเล่าสังเกตที่ verb to be คือ is ไม่มี not จึงเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เราจะใช้ some ในประโยคบอกเล่า ด้านหลัง some จะบ่งบอกคำนามที่นับไม่ได้คือคำว่า sugar นะคะ แปลว่าน้ำตาลนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ some ในรูปประโยคคำถาม คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าคำถามนี้จะไม่ใช่ใช้ some ทุกประโยคคำถามนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ เราจะใช้ some ในรูปประโยคคำถามว่าอย่างไรบ้าง สำหรับประโยคคำถามจะต้องเป็นประโยคคำถามที่เป็นประโยคคำถามเชิงขอร้องนั่นเองค่ะ เช่นภาพนี้ค่ะ Can I have some sugar in my coffee, please? ประโยคนี้คือฉันขอน้ำตาลใส่กาแฟของฉันบ้างได้ไหม ประโยคนี้เราจะขึ้นต้นประโยคคำถามว่า can I have can I have เป็นประโยคคำถามเชิงขอร้องค่ะ แปลว่าฉันขอน้ำตาล ฉันขอน้ำตาลใส่กาแฟของฉันบ้างได้ไหม เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่า some เราจะไม่ใช้ any นะคะ ในประโยคขอร้องตามด้วย sugar sugar ก็คือน้ำตาลนะคะ เด็กๆต้องดูนะคะว่าประโยคไหนขึ้นต้นด้วย can I have เป็นประโยคขอร้อง อีกรูปแบบประโยคนึงในรูปประโยคคำถามที่ประโยคเสนอบางสิ่งบางอย่างให้กับอีกบุคคลหนึ่งนะคะ เช่นประโยคนี้ค่ะ Would you like some tea? Would you like some tea? นะคะ แปลว่าคุณจะรับชาไหมคะ จะขึ้นต้นประโยคคำถามว่า would you like เป็นประโยคนำเสนอบางสิ่งบางอย่างให้กับบุคคลอื่นนะคะ เราจะใช้ some นำหน้าคำนามนะคะ คือคำว่า tea ในประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ some ในประโยคคำถามคือประโยคขอร้องกับประโยคนำเสนอให้นะคะ มาดูการใช้ any บ้างนะคะ การใช้ any เราจะใช้ในรูปแบบประโยคปฏิเสธ มาดูตัวอย่างของประโยคกันนะคะ ดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ He doesn't want any chocolate. He doesn't want any chocolate หมายถึงว่าเขาไม่ต้องการช็อกโกแลตเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าประโยคนี้เราสังเกตคำว่า doesn't want จะอยู่ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วเราจะใช้ any นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้คือ chocolate นะคะ แปลว่าช็อกโกแลตนะคะ any ใช้ในประโยคปฏิเสธแปลว่าไม่เลย ก็คือไม่ต้องการเลยนะคะ ดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ ภาพนี้ There isn't any bread. There isn't any bread นะคะ แปลว่าไม่มีขนมปังเลยนะคะ ประโยคนี้สังเกตที่ isn't isn't เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ จึงใช้ any นำหน้าคำนามคือคำว่า bread ขนมปังนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ภาพนี้ค่ะ There aren't any pens in the bag. There aren't any pens in the bag. ประโยคนี้มีความหมายว่าไม่มีปากกาอยู่ในกระเป๋าเลยนะคะ ประโยคนี้เราสังเกตคำว่า aren't เป็นรูปประโยคปฏิเสธนะคะ จึงใช้ any นำหน้าคำนามที่นับได้รูปพหูพจน์นะคะ ต่อไปมาดูการใช้ any ในรูปประโยคคำถามทั่วๆไปนะคะ ตัวอย่างของประโยคค่ะ ดูภาพนี้ค่ะ Are there any students in the room? Are there any students in the room? หมายถึงว่า มีนักเรียนอยู่ในห้องนี้บ้างไหม เป็นคำถามทั่วๆไปนะคะเด็กๆ เพราะประโยคนี้ขึ้นต้นด้วย are และมีเครื่องหมาย question mark ด้วย ซึ่งอยู่ในรูปประโยคคำถามทั่วๆไปค่ะ จึงใช้คำว่า any นำหน้าคำนามคือ students เป็นคำนามในรูปพหูพจน์ แปลว่านักเรียนจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่มากนะคะ การใช้ any แปลว่านักเรียนจำนวนหนึ่ง ก็คือมีประมาณ 2 หรือ 3 ไม่มากเกินไป และก็ไม่ใช่ 1 คนด้วยนะคะ จึงใช้ any นำหน้าคำนามนะคะ ที่นับได้รูปพหูพจน์ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งประโยคนะคะ ถามว่า Do you have any sisters? นะคะ ประโยคนี้มีความหมายว่าคุณมีพี่สาวหรือน้องสาวบ้างไหม เป็นคำถามทั่วๆไป ถามเกี่ยวกับสิ่งที่มีนะคะ ไม่ใช่ประโยคขอร้อง ไม่ใช่ประโยคที่เสนอสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับบุคคลอื่นนะคะ ซึ่งขึ้นต้นประโยคคำถามว่า do แล้วลงท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark เป็นประโยคคำถามค่ะ จึงใช้ any กับคำนามที่นับได้รูปพหูพจน์นะคะ นี่คือรูปแบบการใช้ some และ any นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้กันแล้ว มาลองทดสอบความรู้กันนะคะสำหรับแบบทดสอบนี้จะให้เด็กๆเลือกวงกลม some หรือ any ที่อยู่ในวงเล็บให้ถูกต้องนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อด้วยกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 I have ในวงเล็บคือ some any ลงท้ายด้วย candies แปลว่าฉันมีลูกกวาดจำนวนหนึ่งนะคะ เด็กๆคิดว่าเราจะใช้ some หรือ any ดีคะในประโยคนี้ค่ะ เด็กๆดูประโยคก่อนนะคะว่าเป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธหรือคำถามค่ะ เราจะสามารถเลือกใช้ some และ any ได้ถูกต้องนะคะค่ะ เลือกแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือเราจะใช้ some ค่ะ เพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าสังเกตที่ have ค่ะ have ไม่มีคำว่า don't have หรือ not นั่นเอง จึงเป็นประโยคบอกเล่า เราจึงใช้คำว่า some นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ I don't have some หรือ any books นะคะ สังเกตประโยคนะคะว่าประโยคนี้คือประโยคอะไรคะ ค่ะ เลือกแล้วนะคะคำตอบก็คือ any ค่ะ เราใช้ any เพราะประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ มีคำว่า don't have แปลว่าไม่มี ฉันไม่มีหนังสืออยู่เลยนะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ Do you have some any bags?
คิดว่าเราจะใช้ some หรือ any นะคะ สังเกตประโยคก่อนค่ะ บอกเล่าปฏิเสธหรือคำถามคะ ประโยคนี้เป็นคำถามแต่เด็กๆวิเคราะห์ดีๆนะคะ เป็นคำถามแบบใดนะคะ เราจะเลือกใช้ some หรือ any ดีคะ ตอบคือเราจะใช้ any นะคะ เพราะว่าประโยคคำถามนี้ถามว่าคุณมีกระเป๋าจำนวนหนึ่งใช่ไหม เป็นประโยคคำถามทั่วๆไปค่ะ จึงใช้คำว่า any นะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ Can I have some any sugar นะคะ เราจะใช้อะไรดีคะ ค่ะ ดูประโยคให้ดีๆนะคะว่าเป็นประโยครูปแบบใด เลือกอะไรดีคะ some หรือ any คะ เราจะใช้ some เพราะว่าประโยคนี้ขึ้นต้นด้วย can I have เป็นประโยคในเชิงขอร้องนะคะ Can I have some sugar หมายถึงว่า ฉันขอน้ำตาลหน่อยได้ไหม เป็นประโยคในเชิงขอร้องนะคะ จึงใช้คำว่า some ในประโยคค่ะ ประโยคที่ 5 ค่ะ Would you like some หรือ any coffee ประโยคนี้เช่นเดียวกัน สังเกตดีๆนะคะว่าเป็นประโยคในรูปแบบใด เราจะใช้ some หรือ any ดีคะ ประโยคนี้เราจะใช้ some เช่นเดียวกัน เพราะประโยคนี้ขึ้นต้นด้วย would you like เป็นประโยคนำเสนอสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับบุคคลอื่น ประโยคนี้คือ Would you like some coffee หมายถึงว่าคุณจะรับกาแฟไหมคะ เป็นประโยคในการเสนอสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้บุคคลอื่นจึงใช้ some ในประโยคนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ใครสามารถทำแบบทดสอบ 5 ข้อนี้ถูกหมดเลยนะคะ ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าคนไหนยังทำถูกไม่หมดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปทบทวนในเรื่องการใช้ some และ any ในรูปประโยคต่างๆกันนะคะ จะได้ทำได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ คุณครูจะสรุปให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ some และ any หมายถึงว่าบ้างหรือจำนวนหนึ่งแต่ไม่ระบุจำนวนที่แน่ชัดนะคะ เราจะใช้ some และ any นำหน้าคำนามที่นับได้ที่อยู่ในรูปพหูพจน์ และคำนามที่นับไม่ได้นะคะสำหรับ some เราจะใช้ในประโยคบอกเล่าค่ะ เช่น There is some water in the bottle หมายถึงว่ามีน้ำอยู่ในขวดเพียงเล็กน้อยนะคะ และก็ใช้ some กับประโยคคำถามบางคำถามนะคะ เช่น ประโยคขอร้อง Can I have some coffee ฉันขอกาแฟหน่อยได้ไหม หรือประโยคเสนอให้เช่น Would you like some tea หมายถึงว่าคุณจะรับน้ำชาไหมคะ ส่วน any เราจะใช้ใน ประโยครูปประโยคปฏิเสธนะคะ เช่น There isn't any bread for breakfast หมายถึงว่าฉันไม่มีขนมปังเป็นอาหารเช้าเลยนะคะ หรือใช้ประโยคคำถามทั่วๆไปค่ะ เช่น Do you have any sisters หมายถึงว่าคุณมีพี่สาวหรือน้องสาวไหมนะคะ ซึ่ง any เราจะใช้ประโยคคำถามทั่วไป ไม่ใช่คำถามที่อยู่ในรูปประโยคขอร้องหรือเสนอให้นะคะ นี่คือสรุปของการใช้ some และ any นะคะ ต่อไปนักเรียนมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 188 ค่ะ เป็นการบ้านของรหัส 257 นะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดไม่มีหนังสือ English Exercise นักเรียนสามารถดาวน์โหลดไปกิจกรรมที่ครูแนบไว้ให้มาทำแบบฝึกหัดพร้อมกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 4 ค่ะ จงเติม some หรือ any ลงในช่องว่างค่ะ เด็กๆมาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ I have water in the bottle นะคะ ประโยคนี้เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะใช้ some หรือ any ลงในประโยคดีคะ เด็กๆสังเกตประโยคนะคะว่าเป็นประโยคในรูปแบบประโยคบอกเล่าปฏิเสธหรือคำถามนะคะ จึงจะสามารถใช้ some และ any ได้ถูกต้องค่ะ ประโยคนี้ตอบอะไรดีคะ ประโยคนี้เด็กๆว่าวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคกันคือเรามี have นะคะ ซึ่งประโยคนี้ก็คือประโยคในรูปแบบประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะ เราจะใช้ some ในประโยคนะคะ ตามด้วย water เป็นคำนามที่นับไม่ได้ ประโยคนี้มีความหมายว่า ฉันมีน้ำเล็กน้อยอยู่ในขวดนะคะ เด็กๆมาดูข้อ 2 ต่อค่ะ ข้อ 2 She doesn't want chocolate นะคะ ประโยคนี้เป็นประโยครูปแบบใดคะ มีคำว่า doesn't want แสดงว่าเป็นประโยคในรูปแบบประโยคปฏิเสธค่ะ เราจะใช้ some หรือ any ในประโยคดีคะ เราจะใช้ any ค่ะ เราใช้ any นำหน้าคำว่า chocolate คำนามนับไม่ได้ แปลว่าหล่อนไม่มีช็อกโกแลตเลยนะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ Did he catch fish นะคะ ประโยคนี้ขึ้นต้นด้วย did ซึ่งเป็นประโยคอะไรคะ มีเครื่องหมายลงท้าย question mark ค่ะ เป็นประโยคคำถาม เด็กๆลองมาดูนะคะว่าประโยคนี้มีความหมายว่าอะไร แปลว่าเขาจับปลาจำนวนหนึ่ง แสดงว่าเป็นประโยคคำถามทั่วๆไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราใช้ Some หรือ any ดีคะ เราจะใช้ any นะคะในประโยคคำถามทั่ว ๆ ไปนะคะ ประโยคนี้คือ Did he catch any fish? หมายถึงว่าเขาจับปลาจำนวนหนึ่งใช่ไหมนะคะ เป็นประโยคคำถามค่ะ ต่อไปข้อ 4 I buy fruit from the market. มาดูรูปแบบของประโยคค่ะ สังเกตคำว่า buy buy ตัวนี้ไม่มีรูปปฏิเสธในประโยคนี้เลย แสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เพราะฉะนั้นใช้อะไรเลยคะ ใช้ some ได้เลยค่ะ ประโยคนี้ก็คือ I buy some fruit from the market. แปลว่าฉันซื้อผลไม้จำนวนหนึ่งมาจากตลาดนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ There is sugar in the jar นะคะ ประโยคนี้สังเกตคำว่า is ไม่ใช่รูปปฏิเสธ เพราะฉะนั้นใช้อะไรได้เลยคะ ใช้คำว่า some ได้เลยค่ะ ประโยคนี้ก็คือ There is some sugar in the jar. หมายถึงว่าฉันมีน้ำตาลเล็กน้อยอยู่ในขวดโหลนะคะ ไปดูข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 There isn't bread for breakfast นะคะ ประโยคนี้สังเกตที่ไหนคะ สังเกตที่ isn't isn't อยู่ในรูปประโยคปฏิเสธค่ะ เพราะฉะนั้นใช้อะไรดีคะ ใช้ any ค่ะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า There isn't any bread for breakfast. หมายถึงว่าไม่มีขนมปังเป็นอาหารเช้าเลยนะคะ เราได้ทำแบบฝึกหัดคือข้อ 1 ถึงข้อ 6 ไปแล้วนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดข้อ 7 ถึงข้อ 12 นะคะ เดี๋ยวนักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดนี้ต่อให้เสร็จจนถึงข้อ 12 เลยนะคะ เด็กๆกลับไปทบทวนการใช้ some any อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เติม some และ any ในแบบฝึกหัดนี้ได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดต่อให้เสร็จนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 188 แบบฝึกหัดที่ 4 นะคะ ถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 186 ถึง 187 และในใบความรู้รหัส 257 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูแหม่มก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้ Goodbye ค่ะเด็กๆ